สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องนี้ Channel นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำตำแตงค่ะ นี่ค่ะ อุปกรณ์ค่ะ นี่ใส่กระเทียมลงไปแล้วนะคะ พริกค่ะ เขือเทศค่ะ แตงค่ะ ชูรสค่ะ น้ำปลาราค่ะ น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ มะนาวค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟเลยจ้า โอ้ น่าทานมากเลยค่ะ โอ้โห หอมๆเลยค่ะ หอมน้ำปลาร้ามากเลยค่ะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้อีกก็จะขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง อี Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ